สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ก็วันนี้จะมาเทียบชนในส่วนที่เป็นสูตรปักหลักสิบล่าง ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้าติดกันเลยครับ ก็อันนี้ งวดที่แล้วนะครับที่เทียบชนให้ไว้ก็มีสามสูตรด้วยกัน เราได้ตัวเด่นที่เลขหนึ่งตัวรอง ก็จะเป็น ศูนย์ สาม ซึ่งได้ออก สาม ศูนย์อ่าได้ล่างออกสาม ศูนย์ ตัวที่เข้านั่นคือ ได้สามนั่นเองครับ มาที่หลักสิบล่าง อ่าเราจะได้แบบนี้นะครับ พร้อมกับ อ่าที่เป็น สูตรดับ สิบล่างนะครับ ก็จะลงให้ในคลิปนี้เลยครับ อ่าก็เรามาดูสถิติ แต่ละสูตรกันก่อนนะครับ ซึ่งสูตรที่ผมใช้อยู่ ที่เป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรหลัก ก็อันนี้สูตรนี้นะครับที่ใช้อยู่จริงๆก็ส่วนนี้นะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ห้า หกคือตรงนี้นะครับ อ่ามันจะมาแบบนี้นะครับ อ่าก็ถึงหกงวดนี้นะครับก็จะติดมาครบล่างกันเลยครับ ก็จากนั้นมางวดที่เจ็ดก็จะติดมาแค่หลักสิบเท่านั้นครับ อ่าสูตรหลักสูตรนี้ก็มีงวดที่ผิด อ่างวดที่ผิดนั่นคืองวดนี้ครับ ที่ออกแปดสาม ในหกเลขนี้ครับที่เด่นสิบล่างก็ไปออก ที่เป็นหน่วยล่างนั่นเองครับ ก็จากที่ผิดไปหนึ่งงวด ส่วนนี้กลับมาเข้าต่อเนื่อง ติดกันเลยครับจนถึงงวดล่าสุด ล่างออกสามศูนย์เห็นไหมครับก็เข้ามา ที่หลักสิบนะครับกลับมาเข้าที่หลักสิบติดกันเลย ก็งวดล่าสุดนี้ ในหกเลขนะครับก็ติดมาครบล่างกันเลยครับ อันนี้เป็นงวดใหม่ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกห้านะครับ เราคำนวณได้ที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ซึ่งจะเด่น สิบล่างใน หกเลขนี้นะครับ ต่อมา สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับก็เป็นสูตร ที่เข้า ติดกันเลยครับก็นี่ครับตั้งแต่งวดนี้หนึ่ง เจ็ด ก็จะติดมาที่หลักสิบล่าง ก็มีบางงวดที่ติดมาครบล่างก็มี อ่าคือสามงวดนี้ ก็จากนั้นมาติดมาที่หลักสิบล่างนะครับ ก็จนถึงงวดที่สิบเอ็ดครับก็จะเข้ามาสิบเอ็ดงวดติดนะครับส่วนนี้ ก็ก็เข้ามางวดที่สิบสองนะครับก็มาผิดงวดที่สิบสองนะครับ ล่างออกไปสองก็สูตร ไปออกที่หน่วยนะครับ ก็จากที่ผิดไปนะครับหนึ่งงวด กลับมาเดินนะครับกลับมาเดิน อ่าได้สาม สี่งวดนะครับสี่งวดไปแล้วครับ งวดล่าสุดก็เนี่ยจะติดมาที่หลักสิบล่างอยู่นะครับ อันนี้เป็นงวดใหม่ คำนวณได้ที่แปดศูนย์สามห้าเจ็ดนะครับ จะเด่นสิบล่างที่ห้าเลขนี้นะครับ อ่า เป็นสูตรเด่นอีกสูตรนะครับต่อมาสูตรสุดท้ายสูตรนี้นะครับ ก็ เริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้ครับสอง สาม ก็สถิตินะครับที่ย้อนหลังให้ดูครับก็มันจะเข้ามาแบบนี้นะครับ ติดติดกันนะครับ ก็ จนถึงงวดที่สิบเอ็ด อ่าแล้วก็มาผิดงวดสิบสองตรงกับงวด อ่าที่ผ่านมานี่นะครับ เด่นสิบล่างที่ห้าลีนะครับแต่ ไปออก อ่าที่หลักหน่วยนะครับไปอยู่ที่หลักหน่วย ก็อันนี้จะตาม ตัวอีกงวดนะครับถ้าสูตร ผิดอ่าสองงวดติดก็จะพักสูตรไว้ก่อนนะครับแต่อันนี้เพิ่งผิดไป วันนี้เป็นงวดแรกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมาตามต่ออีกงวดซึ่งก็จะเทียบกับอีกสองสูตรที่ยัง เข้าอยู่ นะ ก็งวดใหม่นี้เราได้ตัวเด่นศูนย์ สอง สาม ห้า หกนะครับ จะเด่นที่ห้าเลข ห้าเลขนี้เด่นสิบ อ่าเรามาอ่าเทียบชนกันนะครับ สูตรหลักที่ใช้นะครับอันนี้ สูตรหลัก อ่าสูตรหลักนะครับวันนี้ได้ อันนี้เป็นสูตรที่สอง ต่อมาสูตรที่สามนะครับที่ผิดไปหนึ่งงวดนะครับ จากที่เข้ามาสิบเอ็ดงวดติดก็มาผิดงวดที่สิบสองเราจะมาอ่าลุ้นกันนะครับงวดที่สิบสามนี้ครับสูตร จะกลับมาไหมนะครับก็จะเทียบกับสองสูตรที่ยังเดินดี อ่ะเรามา ดูกันนะครับ งวดใหม่นี้หลักสิบล่างของเรานั้นจะเป็นเลขอะไรเรามาดูกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะลงอ่าที่เป็น เลขดับสิบล่างให้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็น สูตรเด่นสิบล่างนะครับสามสูตรที่ ที่เดินดีนะครับก็จะมาเทียบให้ดู อ่าเรามาดูนะครับตัวแรก สาม อ่าที่สามนะครับ อ่าสามเราได้ตัวเด่น ที่เลขสามนะครับซึ่งชนกันที่สามสูตรนี้นะครับ อ่า ต่อมา เลขสี่ สี่ไม่มีนะครับสี่ไม่ชน ต่อมา ตัวนี้นะครับเลขห้า ชนกันที่สามสูตร ตัวต่อมา หก หกชนสองสูตรนะครับจะเอาก็ได้ ลองดูครับเลขเจ็ด ชนที่สองสูตรแล้วก็เก้าล่ะเก้าไม่มีนะครับตัวชนแล้วก็ศูนย์ ชนที่สองสูตร อ่าซึ่งเราจะได้ ตัวเด่นสิบล่างนะครับถ้าเราจะ ดูภาพรวมนะครับก็จะเด่นที่ห้าเลขนี้นะครับแต่เราจะนำ ที่เป็นตัวที่ชนเด่นกันนะครับทั้งสามสูตรเลยนั่นคือ สามกับห้านั่นเองครับ อาจจะเด่นที่สาม ห้านะครับวันนี้ เด่นสิบล่างงวดใหม่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วน นี้นะครับ ดับ ได้ดับปักหลักสิบล่าง อ่ะก็มีสองสูตรที่ทำไว้ให้นะครับ ที่ลงให้ไว้นะครับก็เรามา ตามกันต่อเลยครับ งวดที่ผ่านมา ได้ดับสิบล่างของเราติดดับที่สี่ซึ่งสิทธิ์นี้สี่ตัวนี้ไม่มานะครับล่างออกสามสูตรนี่ครับถือว่าดับเอาอยู่นะครับก็ งวดที่ผ่านมาสองสูตรนี้ครับเรา ได้เลขดับตัวเดียวนั่นคือสี่ งวดใหม่นี้สูตรแรกไปที่ตัวเด่นอ่าไม่ใช่ครับตัวดับที่หกนะครับ วิธีคิดสูตรอันนี้นะครับใช้หลักสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งครับบวกกันแล้วเราจะได้ที่เป็นเลขดับ สิบล่างนะครับ นั่นคือหก สูตรสอง งวดใหม่นี้ติดดับที่เลขเจ็ดอ่างวดที่แล้วติดดับที่สี่ ก็สถิตินะครับ สถิติก็มีผิด อ่า ก็สองปีมีผิดสองครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็มีผิดงวดนี้ แล้วก็งวดนี้ ขอไปครับสามครั้งนะครับสามครั้ง ครับ ข้อนี้ครับเป็นสูตรดับระยะยาวนะครับสูตรดับปักหลัก ที่เป็นสิบล่างวิธีคิดสูตรที่สองใช้สิบหน่วยครั้งที่สองนะครับเรามานำมาบวกกันเราจะได้ที่เป็นเลขดับสิบล่างแล้วครับ อ่างวดใหม่เราจะได้ตัวดับ หกกับเจ็ดนะครับ ซึ่งอ่าเรามาดูในนี้นะครับ หกกับเจ็ด สองเลขนี้นะครับก็ถือว่าอ่าติด ที่ตัวเด่นอยู่นะครับ อ่า ซึ่งผมจะจะเขียนให้ไว้นะครับที่เป็นอ่า ตัวรองนะครับตัวรองถ้าดับเอาอยู่ถ้าหกกับเจ็ดไม่มาในสิบล่าง ตัวรองที่อาจจะ กรณีถ้าตัวเด่นสุดไม่มานะครับอาจจะเป็นไปได้ที่เลขศูนย์ตัวนี้นะครับซึ่งตัวรองผมจะ ให้ไว้ที่ เลขศูนย์นี้ครับ แล้ว สองเลขนี้เป็นเลขที่ ติดดับในสิบ ล่างนั่นเองครับ ก็จะเขียนให้ไว้ ดับสิบล่าง งวดใหม่นี้ หก กับเจ็ด อ่าสองเลขนี้ติดดับอยู่นะครับ ก็ ให้สมาชิกนำไป พิจารณาดูกัน นะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับที่เป็น เลขดับ ปักหลักนะครับเป็นแค่แนวทาง ก็มันอาจจะมาก็ได้นะครับที่เป็นหกกับเจ็ดนี้นะครับถ้าใคร ชอบนะครับชอบหกกับเจ็ด ที่สิบล่างก็นำไปเล่นได้นะครับ ก็อันนี้ที่ทำให้ดูก็เป็น ก็ที่เน้นให้ไว้นะครับเป็นตัวที่ชนเด่นกันนะครับสามสูตรนี้นะครับเราจะได้ตัวเด่น ที่สามกับห้านะครับสองเลขนี้เท่านั้นครับสามห้าตัวรองนะครับก็จะเน้นให้ไว้ที่ศูนย์เพราะศูนย์ตัวนี้ไม่ติดดับนะครับ ไม่ติดดับ ก็งวดที่แล้ว ตัวเด่นสุดไม่มามาที่ตัวรองนะครับซึ่งก็ติดมาครบล่างกันเลยนะครับหรืองวดนี้ สูตรอ่า ทั้งสามสูตรนี้นะครับที่ได้อ่าตัวเด่นนะครับ อาจจะ อ่าครบล่างอีกไหม ก็ถ้าเราจะนำไปจับหลัก ที่เป็นอ่า คู่สามห้า อ่าสามห้าแบบนี้จะเป็นห้าสาม แบบนี้ดูก็ได้นะครับถ้าเราชอบ อ่าเลขคู่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นงวดใหม่นะครับ งวดใหม่แล้ว ก็ชอบค่อยนำไปเล่นนะครับที่ทำให้ดูเป็นแค่แนวทาง เนี่ยอันนี้เป็นดับสิบล่าง เนี่ยหกเจ็ดจะไม่เด่น ก็ ฝากเป็นแนวทางนะครับ ก็เราจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับที่นำมาเทียบชนให้นะครับเป็นสูตรที่เข้าที่ติดกันเลยครับ ก็จะมา ต่ออีกได้ไหมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับตัวเด่นสิบล่างงวดใหม่นี้ ฝากไปที่สามกับห้านะครับ นำไปพิจารณา ดูกันนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ก็ในส่วนที่เป็น เลขวิ่งล่างนะครับแบบ วี ไอ พี ซึ่งผมจะมาลงให้ในเร็วๆนี้นะครับ ที่เป็น เลขวิ่งล่างนะครับสำหรับสายวิ่ง ก็เข้าติดกันเลยครับเห็นไหมครับ ซึ่งงวดล่าสุดนี้นะครับศูนย์แปดก็ติดมาทั้งบนทั้งล่างกันเลยครับเห็นไหมครับ ก็อันนี้จะมาลงให้ชมกันในเร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามและกดกระดิ่ง ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆไลค์และทุกๆกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ